อยากฟังเสียงหนูเรียกพี่พีท <laughs> พี่หิวแล้วหนูทำไงนะ
ทำยังไงหรอ
รู้มาแล้ว ของใครคะ อารมณ์ดีและยิ้มด้วย <laughs> เห็นอาหารแล้วทำไงนะ
หิวมากเลยหนูไม่ยอมหนูรอไม่ไหวหนูจะตายแล้วหนูกินข้าวหนูใช้พลังงานเยอะเกินไปหนูได้กินข้าวน้อยเกินไป
วันนี้เมื่อกลางวันกินอาหารจีนด้วยกัน หนูกินตุ้ยๆเลยเนี่ย
ไม่อิ่มเลย
เพราะอะไรเพราะกินข้าวผัดไป3 คำ มี Q&A ครับ 400,000 ซับ ลงวันพุธนี้
เป็น Q&A ที่ตลกมาก
แม่เขายังรู้เลยว่าหนูไม่ชอบอาหารจีนตลกมากเลยนะ วันนี้ไปกินข้าวที่บ้านเขาใช่ไหมแล้วแม่เขาก็เล่าเรื่องเขาตอนเด็กๆให้หนูฟังด้วย หนูรู้สึกไหมว่า เขาเป็นเด็กดีตั้งแต่เด็กเลย
น่าจะไม่อิ่มอ่ะพี่พีทหนูอ่ะ
บอกแล้วเขาบอกให้หนูยิ้มแล้วทุกคนอยากให้หนูยิ้มอีกแล้วเหรอยิ้มให้หน่อย <laughs> อะไรเหรอ วาซาบินะ
อร่อย
นี่
อันนี้ของหนู
ใช่ใช่เขาไม่ขโมยของหนูหรอก ของเขาเหมือนของเด็ก
อันนี้ของหนู
อะไรอ่ะมันคืออะไรครับ
มันเป็น เอ็นกวะใส่กับทัฟเฟิล
แม่เขาเล่าเรื่องตอนแต่ก่อนเขาอยากได้
อย่าเพิ่งเล่าสิ
อ๋อ ไม่ให้เล่าถูกดุเลยครับ
พี่พีทำไมต้องทำให้หนูดูแย่
โอ้ยไม่ได้เล่าเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเนาะ เดี๋ยวหาว่า spoil
มาหาว่าหนูทำมันหาว่าหนูดุ
อ่านกัน
อ้อนก่อนอ้อน อ้อนไม่พออ้อนอีก อ้อนอีกอ้อนทำไมไม่อ้อนเลยวันนี้อ้อนสิ อ้อนต่อไปเรื่อยๆ
แล้วเวลา เรากินข้าวด้วยกันทุกครั้งมือเราก็จะตีกันอย่างนี้เพราะว่าเขาใช้มือซ้ายหนูใช้มือขวาใช่ไหม
นี่นะ พี่ดู
งับ แต่ว่า หนูก็จะชอบนั่งมุมนี้เพราะว่าหนูชอบนั่งฝั่งนี้ใช่ไหมส่วนเขาอะนั่งมุมไหนก็ได้แต่ว่าเราก็จะมือตีกันตลอดเวลา
หนูกินแบบนี้ก็ได้นะ
ได้เหรอไหนลองสิโชว์ทุกคน อ้าวแล้วหนู
อร่อย หนูไม่อิ่มแน่เลยอ่ะ
ฟังอึด แต่งปีหน้าเดือน 5ครับ
เราเกินไปปะ
ให้ทุกคนดู กันซีนอะไรอย่างเงี้ย ไหนแจ็คกี้พี่ทำท่าแจ็คกี้ เอามือขึ้นแจ็คกี้ ขอบคุณครับ
พี่พีทอะไรอ่ะ กินเด็กมากเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เอาอันนี้ออกไปเลย หนูไม่อิ่มอ่ะ
กันเองได้
หนูพยายามกินน้ำเข้าไปเยอะๆอยู่ตอนนี้ ให้หนูอิ่ม
จะบอกว่า สิ่งที่ชอบที่สุดของซูชิคือไก่หวานครับ ชอบแบบตอนเด็ก
อร่อยมาก
ๆจริงเหรอได้เหรอ
ไม่ให้
ไม่ให้ด้วย ใช่เหรอ หนูสั่งเพิ่มเลย หนูเอามือปิดอาหาร กลัวคนแย่งใช่ไหม ตอนเด็กๆเป็นไหม
นี่หนูกินอันไม่อร่อยก่อนแล้วมารออันสุดท้ายไว้นี่
แล้วไงต่อแล้วพอเขาจะคีบแล้ว
ไม่ให้ มันเกินไปนะ
ตอนเด็กๆเวลาคนจะมาขโมยแบบกินลูกชิ้นของหนูในชามหรืออะไรเงี้ย
ทานโทษค่ะหนูเป็นคนขโมยคนอื่นค่ะ
ใช่เหรอ
หนูเป็นเด็กตัวอ้วนตัวใหญ่ค่ะ
แล้วถ้ามีคนมันจะมาขโมยหนูทำไง
ไม่ให้นะ ไม่ให้ไงรีบอมเข้าไปเลย อร่อยมาก
ตลกอ่ะเขาจะคีบแล้วหนูเอามือขึ้นมาบัง อะไรอ่ะยังไม่ได้จะคีบเลย
ตอนนี้ใช่ไหมเราต้องมีเนาะเราจะเก็บของอร่อยไว้สุดท้ายแล้วมันจะฟินอ่ะ
แต่โดนคนอื่นขโมยนะเวลาเก็บไว้สุดท้ายอ่ะ
แล้วหนูไม่โดนเพราะหนูเป็นคนขโมย แกมันต้องอร่อยมากแกดูมันที่มันแทรกอยู่ในเนื้อมันดิ โอ้ยสินะ
จะขโมยน้ำจิ้ม
แกฉันจะกินแล้วนะแกมันอร่อยมากเลยแก
ขา
มันละลายในปากอ่ะ ขนลุกดูดิ ขนลุก
คืออันไหนขอลองบ้างสิอันไหนอ่ะ
หมดแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอโทโร่ไง
โอโทโร่มันมีตั้งหลายอันน่ะ
โอโทโร่
ไหน
แต่ว่า ไม่ต้องเอาวันนี้ พี่พีมันอร่อยมากจริงๆแต่พี่พีเป็นคนไม่ชอบกินมันไง
โอโทโร่
อร่อยมาก มันคือเทพเจ้าที่สุดแล้วของเนื้อปลา อร่อยโอโทโร่อะ เราก็หิวเหมือนกันเนี่ย นั่นพี่หิวเหรอ แต่หนูหิวจนตามืดตามัวตาลายไปหมดแล้วเนอะวะ
ไม่ดียัง
หิวจนใจสั่นไปหมดเลยอะ
ดีขึ้นยัง
พร้อมออกไปช้อปปิ้งต่อละ จับอยู่นั่นแหละคางเนี่ย
ตั้งแต่ปีแรกจนปีเนี้ย
ขนตาขนตาขนตา ขนตาพีเห็นไหม รักหนูหลงหนูรักหนูหลงหนูรักหลงกูรักกูหลงกูหลงกู
<laughs>
อันนี้มันเล็ก
วันนั้นตอนนั้นเขาขนตาร่วงแล้วหนูก็ทำอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วหนูก็ถูกขอแต่งงานใช่ จำได้ไหม
ตำนานยายผมส้มถูกขอแต่งงานเลยค่ะ ผมดำมาตั้งนานค่ะไม่แต่งพอผมส้มปุ๊บก็ขอแต่งเลยแก ตอนแรกว่าจะไปทำเล็บซะหน่อยแบบอยากทำเล็บไปอยู่ดีแต่ว่ากลัวผู้ชายจะคิดว่าแบบ บังคับให้เป็นการขอแต่งงานก็เลยไม่ทำแล้วกัน
Without you I ก็
มีแต่คนขอพี่พีไปพี่พีไปกับเขาไหม
เรื่องหนู ทำหน้าเลย
อยู่กับหนู แล้วหนูบอกว่าไปได้ไปเลยไปไหม
หนูไล่เขาเหรอ
ถ้าหนูบอกไปได้ไม่เป็นไร
หนูไล่เขาเหรอ
ถ้าหนูบอกว่าไปได้
มันเป็นการไล่เขา
ไปไหม ไปไหม
จะไล่เขาเปล่า
ไปไหม
ไล่เขาเปล่า
ไม่ไล่ไปไหม
ไม่ไป
เห็นไหมเขาไม่ไปแก เขาติดฉันโทษทีนะ พี่พีโดนทำเสน่ห์ ขนตาเส้นนั้นแหละที่ฉันใฝ่ฝัน จบ
วิ่งมาแล้ว
พี่พีลองชิม
เดี๋ยววาซาบิใส่เยอะๆก่อน
อ๋อมันอร่อย
มันดูไม่เหมือนในรูปเท่าไหร่นะมัน
มันเป็นอย่างนี้แหละเมื่อกี้ก็กินอย่างนี้ นางร้าย ก็ไม่รู้สินะไหม
กูหลุดเลย กูหลุดก่อน กูหลุดก่อนนะกูหลุดก่อนนะ
อมก่อนอมก่อน มันละลายในปากไหม
อร่อยนะ
ก็ใช่ไง
มันนิ่ม
พี่พีชอบกินอาหารญี่ปุ่นพี่พีไม่กินโอทาโร่หรอ
กินแต่ว่าชอบกินโอทาโร่แบบที่มันมีมันข้างล่างใหญ่ๆ
อร่อยเนาะ
อร่อย
อีอี
ดีไหมดีเหมือนชิ้นเมื่อกี้ไหมหรือดีกว่า
มีเหมือนกันทุกอันเลย
มีอะไรยัง
แบ่งปลาไว้สองข้างแล้วนะ
ทำไมต้องทำงานนะ
แล้วค่อยๆเล็มปลาเข้ามาไง
แต่นั่งฝั่งนู้น
อันนี้คือหนูค่อยๆคายปลาออกมาจากกระพุ้งแก้ม
ได้จริงๆว่าปลาไปอยู่
ใช่
<laughs> ชอบว่า
ค่อยๆคลายปากออกมาจากกระพุ้งแก้ม